เรื่องราวการกลับมาขึ้นเวทีมวยรอบนี้เป็นมายังไงคะ?
ก็หลังจากที่มีไวรัลที่หนูไปเป็นแพทย์สนามนะคะ ก็เขาก็ไปค้นประวัติว่าอ้าวเป็นนักมวยเก่าด้วย แล้วก็หลังจากที่จบมาหนูก็เริ่มซ้อมออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ค่ะ แล้วก็โปรโมเตอร์เล็งเห็นเป็นกระแสอยากให้หนูลองกลับมาชกดูไหม เพราะว่าหนูก็ยังชื่นชอบที่อยากจะชกมวยไทยอยู่ เขาจะจัดรายการให้อะไรเงี้ยค่ะ ชกอุ่นเครื่องครั้งแรกนะคะ ก็คือชกกับคู่ชกชื่อว่าน้องกิ่นผกาปอไทยสงฆ์ค่ะ แล้วก็น้องเขานะคะก็เป็นแชมป์นะคะดีกรีเหรียญทองเอ่อมวยไทยสมัครเล่นค่ะของกกทด้วยค่ะ
อืม
ตอนแรกนะคะก็จะชกสามยก ยกละ
อืม
สองนาทีค่ะ เพราะว่า
อืม
หนูเพิ่งกลับมาใช่ไหมคะ แต่ว่าทีนี้กระแสตีคนคนอยากดูหนูชกมากเลยประมาณนี้ค่ะ
อืม
คนที่เคยเห็นหนูชกใช่ไหมคะอยากดูปิ่นชก
<laughs>
เขาก็เลยปรับค่ะ ให้มาเป็นมวยห้ายกในรายการเลยค่ะ
อ้าว แล้วหมอ แล้วหมอปิ่นไม่ <tsk> หมอปิ่นไม่ ไม่ ไม่กังวลเหรอ เพราะว่าเราหายไปนาน แล้วเพิ่งกลับมาซ้อมไม่เท่าไรเองใช่ไหม <chuckles> อา แล้วคนที่เขาจัดเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอ่อ โพรโมเตอร์มวยบอกว่า โอ๊ย สาม ยกไม่พอคนอยากดูขอเป็น ห้า ยกนี่ไม่กังวลเหรอคะตอนนั้นน่ะ?
ใช่ค่ะระดับหมอปิ่น ก็ไม่กังวลค่ะ ก็รู้สึกรู้สึกดีนะคะ ที่เขาแบบว่าอยากให้เรา อยากให้เราลองชกเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เก่งมากเลย
โปรโมเตอร์ก็ให้โอกาสเรานะคะ จริงๆก็จริงๆหนูจะไม่ได้เข้ารายการ แต่ว่าคนเนี่ยอยากดูหนูไงคะเขาก็เลยให้โอกาสหนูได้ชกห้ายกแล้วก็ออกรายการนี้ค่ะ
แต่ผลเป็นยังไง ยังไม่ชนะรอบนี้
ผลใช่ค่ะแพ้คะแนนไปค่ะ
เห็นจุดอ่อนตัวเองไหมว่าจะต้องกลับไปพัฒนา หรือว่าฟื้นฟู หรือว่าทำยังไงให้ฝีไม้ลายมือเรากลับมา แล้วก็สามารถเอาชนะในไฟต์ต่อ
อืม
ๆ ไปได้
โอเคค่ะ หลังจากที่หนูกลับมาชกนะคะ ก็จะรู้ว่าตัวเองเอ่อยังไม่เหมือนเดิมนะคะ สภาพร่างกายรวมถึงกับแรงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ยังแบบ
อืม
ไม่คืนสู่สภาพเดิมค่ะ แต่ว่าไฟต์นี้หนูไม่ได้คาดหวังว่าหนูจะเป็นฝ่ายชนะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอยากให้คนที่มาดูหนูน่ะชกชกสนุกชกมันเขาได้เชียร์ได้กรี๊ดกันทุกยกอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นไฟต์ที่คนจดจำค่ะ
เออ
เพราะว่าคนมาดูเยอะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การที่เขามาดูมวยอะเขาไม่ได้คาดหวังในตัวหนูมากเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เพราะว่าในฐานะที่หนูไม่ได้เป็นนักมวยอาชีพแล้วมาเป็นแพทย์สนามแล้ว
อืม
แต่ว่าจากคนที่มาดูมวยเขาก็อยากมาดูว่าหนูชกมวย หนูอยากให้เขาเห็นว่าหนูอะชกมวยไม่ได้มาโชว์สวยเฉยๆนะ มาชกมวยจริงๆ มาชกมวยให้เขาแบบดุดันให้เขาได้กรี๊ดอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ใช่ นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านนี้แทนละกัน หนูมองในภาพบวกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หมอปิ่นชกเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมอปิ่นชกครั้งนั้นเนี่ย รู้สึกว่าก็ไม่รับเงินค่าตัวด้วยใช่ไหม?
อ๋อ รับค่ะ แต่ว่าเงินค่าตัวส่วนนั้นหนูจะนำมาซื้อพวกของที่ใช้ให้ผู้ป่วยที่ติดเตียงค่ะ อย่างพวกแพมเพิร์สหรือว่าอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะ
หนูจะเอาไปซื้อให้ผู้ป่วยของหนูค่ะ ที่เขาไม่มีทุนพอที่จะใช้นะคะ เพราะว่าผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินเยอะในการรักษาตัวเอง รวมถึงผู้ดูแลก็จะเครียดด้วยในการถ้าเขาไม่มีเงินมาดูแลอะไรประมาณนี้ เพราะว่าหนูเคยเจอกับคุณตาของหนูด้วยค่ะ
อืม ก็เลยกลายเป็นชกมวยการกุศลไปเสียเลย เพราะว่าพอชกแล้วสร้างความสุขให้คนอื่นแล้ว
อ่าก็เลยกลายเป็นแบบนั้นเลย
เงินที่ได้เป็นเงินค่าตัวก็เอาไป เอาไปทำบุญต่อด้วยการไปซื้ออุปกรณ์อะไรต่าง ๆ ไปช่วยผู้ป่วยติดเตียง
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะหมอปิ่น อา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วยิ่งกระแสที่คน คนเขารู้ว่าเราชกมวย แล้วเราเอาค่าตัวไปทำการกุศลได้เนี่ย เสียงตอบรับเป็นยังไง มีคนพูดถึงเรื่องนี้ไหม?
อ๋อ ผู้ป่วยของหนูนะคะ เขาก็เชียร์หนูตั้งแต่รอเชียร์หนูชกด้วยค่ะ คนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ก็หมอสู้ๆเด้ออะไรประมาณนี้เวลาไปเยี่ยมคนไข้ แล้วก็ เอ่อ หนูไม่คิดว่าจะมีคนมาสนใจเรื่องของเราเยอะขนาดนี้ ทีนี้พอเขามาสนใจเราก็ถือว่าเป็นผลดีด้วย
อืม
อ่า เราก็เลยนำที่เขาสนใจเรานะคะ
อืม
มาใช้ใน มาใช้ใน
อืม
มาใช้เป็นประโยชน์ดีกว่า
อืม
ตอบแทนเขาบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีเขาหนูก็คงจะไม่มีโอกาสดีๆเข้ามาแบบนี้ค่ะ
อืม คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างตอนนี้?
ทีนี้ไม่สนับสนุนทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลยค่ะ
<laughs> ทำไมล่ะ ทำไม ท่านว่ายังไง?
ก็ เหมือนตอนนี้แบบเขาเป็นห่วงหนูมากขึ้นจากเมื่อก่อนค่ะแบบปิ่นไปดั้งหักขึ้นมาทำไงลูกอะไร
<laughs> จริง ๆ การชกมวยมันก็เจ็บใช่ไหม หมอปิ่นดูแลตัวเองยังไง
เจ็บค่ะ
ระมัดระวังยังไง ระมัดระวังแล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองยังไง?
คือหนูซ้อมหนูก็ซ้อมหนักมาก แล้วก็การชกมวยมันก็จะมีเจ็บอยู่แล้วนะคะ
เออ
แล้วก็พยายามซ้อมให้มันหนัก ซ้อมให้มันเยอะๆ ใช่ เพราะว่าการป้องกันตัวมันก็จะยากหน่อยในกีฬาประเภทนี้นะคะ
อืม พี่หนิงถามหน่อย แล้วหมอปิ่นไป เวลา เวลาไปชกเนี่ย แล้วหมอปิ่นเองก็เป็นแพทย์สนามเนี่ย แต่เวลาเราไปชกมวยจริง
ค่ะ
ๆ ก็คือก็ต้องมีคนอื่นมาเป็นแพทย์สนามให้ใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว แล้ว แล้วเรียกว่าพอเราเป็นทั้ง สอง อย่างเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไง?
อืม จะเป็นแพทย์สนามด้วย แล้วก็เป็นนักมวยด้วย ก็คือ
อืม
อย่างที่หนูพูดไปค่ะ แบบว่าพอเราเป็นแพทย์สนามมวย เราก็ลองเป็นนักมวยเอง เราก็จะได้รู้ว่าเวลานักมวยเจ็บ เขาเจ็บยังไง เจ็บมากไหม ช่วยได้ตรงไหนบ้าง เวลาเราเจ็บเราอยากให้คุณหมอน่ะทำยังไงกับเราบ้างค่ะ
อืม สวมหมวก สอง ใบได้เลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles>
รู้ความต้องการว่าเวลาเราเป็นแพทย์สนาม นักมวยต้องการอะไร เวลาเรา เป็นนักมวย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะได้สื่อสารกับแพทย์สนามได้ตรงจุดนี่เป็นประโยชน์มาก
ค่ะ เหมือนแบบ
ๆเลยนะเป็นความรู้ทั้งสอง
เวลานักมวยเหนื่อยเงี้ย
ทาง
ใช่ค่ะ